เฮ้ยมันเสีย
สวัสดีครับ
แก้ว
คลิปนี้เรามาดู Isuzu Dragon Eyes Space Cab สองจุดห้า Turbo SX ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ไม่เคยชนหนักมาก่อน สีเก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ อาบน้ำมาแล้วเรียบร้อย สีเงาเงา ภายในสวยสะอาดครับ แอร์เย็นจนหนาว ตรงคอนโซลแล้วก็แผงประตูสภาพสวยครับ ไม่มีแตก ล้อจัดทรงหล่อมานะครับ ล้อ TE ขอบ สิบแปด ยางดอกหนาครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ไม่มีหลุดไม่มีหอน ตัวเครื่องไม่มีน้ำดันครับ ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ความร้อนปกติ ขับทางไกลได้สบายๆครับ ของเหลวเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ ทั้งระบบ ราคาคันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พรบภาษีปี หกหก ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ